มาเพื่อนๆเป็นยังไงเราต้องร่องมึงครับผมมาครับผมเริ่มต้นที่10รอบก่อนเลยแล้วกันนะจ๊ะ auto ไปแล้วกันนะครับผมเพื่อนนะ ชื่อแม่งยาวซะเหลือเกินเลยครับผมเพื่อนนะ ทุนแล้วแต่กูทุนมา50,000เนี่ยทุนมา50,000นะครับผมเพื่อนนะ สมมติว่าผมแตกไป100,000ครับผมมาแต่ทุนกูทันทุนคือ200,000แบบนี้ครับผมเพื่อนนะขาดทุน100,000ใช่ไหมครับผม <laughs> โอเคครับผมเกมนี้จะบอกไว้ก่อนนะผมว่าเล่นเป็นครั้งแรกครับผมเพื่อนนะก็ต้องมาลองดูมาลองรับชมไปพร้อมๆกันว่าเกมนี้จะเป็นอย่างไรครับผมโอเคครับผมโอ้โหคูณ2มาครับผมเพื่อนนะเอาผู้หญิงนี้จะได้ตัวคูณครับผมเพื่อนนะโอเค มา โอเคคูณ3ผมครับเย็ดเคได้3 บาทมาแล้วครับผมเพื่อน มา ไม่เพิ่มคูณหรอวะ โอเคครับผมไม่เป็นไรครับผมนะเกมนี้เล่นเป็นครั้งแรกน่าจะเป็นเกมที่มาใหม่ครับผมเพื่อนนะต้องมาลองดูผมนะรีวิวเกมอะไรเนี่ยแม่งคุณต้องเรียกเกมสาวอะไรวะ สาวทำเกิร์ลเมนครับผมนะโอ้โห โอ้โห scatter เป็นรูปหัวกะโหลกครับผมเพื่อน สาวทำเกิร์ลเมนไรเดอร์เจน crypt-fortune มาสั่นนอกจากนี้ผมเพื่อนนะผมก็ยังมีกิจกรรมให้ผมเพื่อนได้ร่วมสนุกรับชมกันด้วยนะครับผมเพื่อนนะโอเคผมก็จะเป็นคำถามแรกๆเลยว่าผมเนี่ยจะได้ big win ประมาณกี่รอบครับผมเพื่อนแล้วคราวนี้ในระหว่างนี้ที่ผมจะเล่นๆไปผมเพื่อนนะผมก็จะมีคำถามเกี่ยวกับเพลงด้วยครับผมนะเพลงแบบออกเพลงออกแนวเสียงเป็นอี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 อะไรอย่างนี้นะผมเพื่อนนะใครตอบถูกคนแรกก็รับรางวัลไปพร้อมกับตอบคำถามว่าได้ big win กี่รอบเลยครับให้ตอบสองก็ตอบมานะครับผมนะ มา โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยไปเพิ่มนะครับผมนะ 10%ไปก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อนนะเอา scatter มาแล้วผมเพื่อนนะมาแล้วก็ไอ้เหี้ยมาแค่ตัวเดียวสัตว์ไม่ yes เอามาเถอะมาเถอะมาเถอะมึงมาเถอะมึงมาเถอะโอ้โห มาเถอะมาเถอะน่าจะมาแค่3ตัวกูดูทรงละน่าจะมาแค่3ตัวผมเพื่อนน่าจะมาแค่3ตัวนะดูทรงละเบรกไหมเบรกไหมไม่มีไอ้สัตว์ไม่ yes โอ้ my god มาไหม เรียบร้อยครับผมเพื่อนไม่มาครับผมเพื่อน เกินไปสัตว์โอเคครับนะ one more เปล่านะครับผมน่าจะมาแค่3ตัวจริงเพราะถ้ามันแบบนี้มา3ตัว one more มาแล้วสัตว์มาลองดูเหี้ยเพิ่ม 10% แล้วก็ต้องลองดูกันสักนิดหน่อยนะไอ้สัตว์โอ้โห loading resource fail ซิไอ้สัตว์โอ้โหเน็ตกูไอ้เหี้ยกูขอร้องละอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหลุดอย่าพึ่งหลุดโอ้โหเน็ตกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์ โอ้โห กูเข้า scatter free spin เน็ตกูไอ้สัตว์ ขอร้องละกูขอร้องโอ้โหเน็ตกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้วกู โอเคไอ้สัตว์เน็ตมาพอดีครับผมเพื่อนเกือบกูไม่รอดสัตว์ ไม่ yes เอาดูครับผม โอ้โหผ่านไป3รอบยังมีอะไรเกิดขึ้นครับผมเพื่อนเอาแหวนมาครับผมเพื่อนนะตัวคูณเพิ่มขึ้นไหมครับหลุด1คูณ1ครับผมไม่ไหลครับผมนะ อ่ะปั๊บโอเคคูณ2ครับผมเพื่อน เอาล็อกครับผมล็อกค้างด้วยครับผมล็อกค้างด้วยครับผม โอ้โหล็อกค้างด้วยครับผม มับมับคูณ3ครับผมเพื่อนล็อกค้างไว้ครับผม มาดิมามับคูณ4ก็มาดิก็มาดิฮูฮู โอ้โหเอาโห ล็อกค้างไว้ครับผมล็อกค้างไว้510 บาทครับผมเพื่อน มับก็ให้คูณ4ถังโอ้สมบูรณ์อีก2รอบครับผมเพื่อน ชิบหายมึง มับคูณ5เอมับมับมับโอเคแม่งมันเหมือนวายอารมณ์มาเหมือนวายครับผมเพื่อนนะมันเชื่อมกับอะไรก็ได้ผมมับคูณ6แล้วมีอะไรต่อไหมไม่มีครับผมจบ ก่อนนี้ครับผมเพื่อนโอ้โหโอเคผมว่าเกมมันค่อนข้างน่าสนใจครับผมนะเพื่อนเหมือนอินเดียนาโจนครับผมนะสาวอินเดียคุณต้องเรียกว่าสาวอินเดียนาโจนหรือเปล่าครับผมเพื่อนนะ <laughs> โอเคเราไปวนกันครับผมเพื่อนนะมา วน3 บาท 3 รอบผมเพื่อน อินเดียนาโจนครับผมสาวอินเดียนาโจน เอาคันนี้เราไป10 บาท 5 รอบครับผม ไอสัตว์เมื่อกี้ค้างผมเพื่อนเกือบกูไม่รอดครับผมเพื่อนแม่เยสเลยครับผมเพื่อนนะ โอเคผมก็จะมีคำถามมาถามเพื่อนเกี่ยวกับเพลงเราจะออกเสียง e e e นะครับนะ e e e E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  โอเคพอผมเพื่อนนะใครตอบถูกใครตอบถูกว่าเพลงอะไรก็เดามาผมเพื่อนนะตอนนี้กูถังไปแล้ว100 บาทแล้วสัส <laughs> โอเคครับผมนั้นเพื่อนตอนนี้ได้400คูณมาคูณ3มับก็ให้ครับผมนั้นได้คิงมาเป็นคูณ3มับมับโอเค675 บาทผมเพื่อนนะยังไหลต่อเนื่องมับมับมับโอเค200ครับผมเพื่อนนะไม่นะครับไหลไหมครับผมไม่ไหลแล้วผมจบที่ 1,200 บาทครับผมโอเคครับผมนะเพื่อน โอเคใครตอบถูกคนแรกแล้วก็ทาย big win ถูกก็โอเคนะครับผมนะ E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  คูณสี่สัตว์แม่เย็ดโอ้โห โอ้4,800ครับผมแม่เย็ดครับผมเพื่อน โอ้ my god บีวี มันโสภา โอ้โห รอบไป 6,240 บาทมาเข้ากับ big win ครับผมเพื่อนนะโอเค ก็พอของปากของพอของเกมนี้ผมยังไม่ค่อยรู้ว่าการเล่นไล่บงไล่เบ็ดนี้จะเป็นยังไงของน้องเพื่อนก็ทดลองให้เพื่อนๆเล่นดูก่อนนะผมนะเพื่อนนะโอเค เกมนี้ผมนะ ชื่อเกม Rider Jane Keep Up of Fortune ผมแม่งชื่อยาวชิบหายเลยครับผมนะแต่ดีนะเก่งภาษาอังกฤษอ่านออกครับผมเพื่อน <laughs> แต่เอาจริงนะผมว่าเรียกสาวอินเดียอินเดียนาโจนดีกว่า